อ่า
จะให้เล่าใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยเป็นกูนุงงานก็คือเป็นสัญลักษณ์หลักๆของวัฒนธรรมบ้านเราเลย
อ่าฮะ
อืมแล้วในกูนุงงานเนี่ยก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับลายพรรณพฤกษา
อ่า
ลายมลายูปัตตานีเนี่ยแบ่งเป็นสามลายหลักๆหนึ่งเป็นลายเลขาคณิต
อ่า
สองเป็นลายอักษรประดิษฐ์
อ่า
พวกอุกิเรแบบ
อ่าอ่า
สามเป็นลายพรรณพฤกษา
พฤกษา
พรรณพฤกษา
ใช้คำว่าพันธุ์พฤกษ์เลยนะ
ใช่ flora ภาษาอังกฤษ
อ่าฮะ
อืม แล้วลายพรรณพฤกษาเนี่ย จะบอกเล่าถึง พืชและก็สัตว์ใน ป่าเขตร้อนบ้านเราเนี่ยแหละมีอะไรบ้างอย่างเมื่อกี้ นี่ ใบแหนเป็ดอะไรประมาณเนี้ยดาวบูดี
อืม
แล้วก็พวกบุงอกลอเปาะอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็น
บงกลอเปาะ
บุงอกลอเปาะ
ดอกตูม
ใช่ดอกกระเปาะ
กลอเปาะ
นอกจากพวกพืชพันธุ์ดอกไม้อะไรแบบเนี้ยมันยังมีสัตว์ด้วยพวกแมลงผีเสื้อแมงจิงโจ้น้ำ
จิงโจ้น้ำ
On the
เยอะล่ะโอ้มีด้วยเหรออันนี้ไม่รู้
อืม แมงจิงโจ้น้ำ เนี่ย นกบวงกับว่าบัวตบัวเปาะตุหอดตามป่าชายเลนอะไรแบบเนี้ย
เชี่ย
ก็จะถูก คลี่คลายแบบให้เป็น
ไม่ง นี่ไงนี่ไงพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเข้าใจเลย
อืม ใช่ อันเนี้ยมันเป็นความคาบเกี่ยวของวัฒนธรรมด้วยสมัยแรกๆเนี่ยมาลายูยังใช้รูปสัตว์ปกติ
อ่าอ่าอ่า
พอหลังๆเนี่ยช่างก็คือมีความรู้ทางศาสนามากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยแบบคลี่คลายแบบ เอาจากฟอร์มที่เป็นนกเป็นสัตว์อะไรแบบเนี้ย
อ่า
จากปีกก็เปลี่ยนมาเป็นใบ ใบดางบูดีเมื่อกี้อะ
เชี่ย
เนี่ยดางบูดี มันค่อยๆคลี่คลาย
อ่าฮะ โอ้ยนี่เห็นเลย
อืม เนี่ยเป็นการแบบว่าวิวัฒนาการ
อีก 20 ปีข้างหน้าเล่มนี้นะ
ลวดลายอะไรแบบเนี้ยเนี่ย ลักษณะเครื่องประดับของคนมาอยู่บ้านเราสมัยก่อนเนี่ย
ปรนาการด้วยไหม
ใช่ครับ มันก็จะเล่าแบบความเป็นอยู่ของวิถีชีวิตสมัยนั้นมีดอกอะไรบ้างมีต้นอะไรบ้างมีนกอะไรแบบเนี้ย
ลายชั้นที่สอง
อืม
วันนี้ไปให้ได้ลายชั้นที่สอง อ่า
อืม ประมาณนั้น เนี่ย ก็จะมีนกอยู่ตรงกลางอืม
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ อ่าอย่างนี้นี่เอง
ชั้นที่สอง
ชั้นที่สามก็บ่งบอกว่าใครใช้
อืม
อืม ได้เหรอนับปะล่ะ โอเคไปเลยเอาดีนี่ใน
เอาสมุดสเก็ตส่วนตัวมา
มาให้มันมีให้มันรู้ว่า
อืม
วิธีการวาง
เนี่ยบัวงอเบาะถ้าอยู่ในเครื่องประดับมันจะต้องประมาณไหน feeling ของมัน กับใบไม้เนี่ยมันต้องแบบ กลมกลืนกันแต่ว่า คือคนเห็นไกลๆเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันคือตัวละครอะไรบ้างที่กำลังเล่าอยู่ในเครื่องประดับ แต่ละชิ้น แต่ว่าพอเวลาเรามาดูแต่ละชิ้นอ่ะอ๋อมันมีนกซ่อนอยู่อะไรแบบนี้
อืม
มีใบไม้นู่นนี่นั่น